ได้ยินเสียงรถ นี่เด้ นี่ ไป ไป ออกไป ได้ยินเสียงรถบอกแล่น แล่นมาหายาย บอกหายาย ได้ยินเสียงรถ รถคันไหนล่ะดัง คันนั้น คันนั้นดัง ได้ยิน แล่นมาเลย ไปพุ้น ไปหาติล่ะ หาน้าอาร์ทไป ไป <laughs> ไปคนนะ เจ้าของรถ ผ้าปกรถไหม พุ้นน่ะ เอากลับไปนำน้าอาร์ทเด้ นั่นเด้ นั่นเด้ น้าอาร์ทใส่ถุงมืออยู่นั่น ไปเบิ่งดูนั่น แม่นบ่ บ่เห็นเด้ บ่เห็นหน้า เนอะ ขวดน้ำสองขวด ไปทางไหน แม่ไปบ่ได้ แม่ไปบ่ได้ พูดไปแล้ว ไปแล้ว หลานอยากไปนำ <laughs> อยากไปนำ ขี่ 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 ขี่นะ เออ อาร์ทขี่นำเลย ขี่นำเลย ไปแล้ว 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 ไป ส่องนำ อุ้ย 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 คนส่องนำหน้าเบิ่ง พุ้น ไปแล้ว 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 น้าอาร์ทไปแล้ว ไปให้นี่เข้าบ้าน เอาเฮือจังไหนเข้าบ้านกู เออ ไปแล้ว น้าอาร์ทไปแล้ว เออ ปิดประตู ปิด ดึงออกมา ดึง ดึง บ่ได้บอกยากเลย เห็นบ่พี่น้อง อ่ะ ดึง ดึง บ่มีแฮงดึงติ โอ้ย บ่ โอ้ย แฮงดึง มา มา ดึงแฮง ดึง โอ้ย